A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องคำถามและก็ trick สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเพราะว่าใน stream ผมนะมีคนถามเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็มีคำถามที่คล้ายๆกันหลายคำถามเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์กันนะครับผมว่าคำถามของผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ควรต้องรู้ก่อนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาในคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม NinoKuni CrossWorlds ในราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับร้านนี้รับเติมทุกแพ็คของ NinoKuni เลยนะครับผมยกตัวอย่างแพ็กเกจแพงที่สุดเนาะปกติเนี่ยเราจะซื้อในราคา 2,900 ใช่ไหมถ้าผ่านตัวเกมนะครับแต่ว่าร้าน OverTopup เนี่ยจะเหลือเป็นแค่ 1,960 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับผมขอบคุณครับมาที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับผมถ้าขวด Territe นะครับด้านบนซ้ายนะฮะตรงนี้นะขึ้น full เนี่ยจะยังฟาร์มได้ Territe อยู่ไหมหรือว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อเราไหมต้องตอบเลยว่าไม่มีผลกับเรานะครับผมเพราะว่าพลังงาน Territe ที่ขึ้นอยู่ด้านบนเนี่ยมันเป็นแค่บอกว่า limit ในการฟาร์มเนี่ยเราฟาร์มได้อีกกี่ขวดครับถ้ามันเป็นศูนย์ มันแสดงว่าเราไม่สามารถฟาร์ม Territe ได้แล้วแต่ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะขึ้น full กันเนื่องจากมันจะมีปริมาณการมอบต่อวันเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับของผมเนี่ยเลเวล60 ขึ้นไปจะมอบต่อวัน 400 นะครับผมครอบครองสูงสุดได้ 2,800 ถ้าเกิดเต็ม 2,800 มันก็จะขึ้น full แล้ววันถัดไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมแค่ limit เฉยๆนะเรายังสามารถฟาร์ม Territe ได้ปกติครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลไปนะตรงนี้ว่าขึ้น full เนี่ยเราจะฟาร์มไม่ได้นะครับมาที่คำถามถัดไปนะครับผมว่าอัพ skill ยังไงนะครับผม skill นั้นหาจากไหน skill นี้หาจากไหนนะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าผมอยากได้ skill Frozen Storm กดคำว่าได้รับนะครับแล้วคลิกตรงนี้เลยนะฮะจะมีคำว่าแหล่งที่มาเพื่อนๆกดไปเลย Frozen Storm level 1เนี่ยก็จะหาได้จากแม่ค้าพเนจรอย่างเดียวเลยแต่บาง skill เนี่ยสามารถหาได้จากหลายอย่างครับ drop จาก monster ก็มีหรือว่าซื้อในร้านค้าก็ได้ครับผมอันนี้แล้วแต่ skill นะสามารถมากดดูได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้ skill ไหนแล้วก็ไปทำการหามาได้เลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งครับผมแม่ค้าพเนจรเวลาเราไปแลกเนี่ยมันจะต้องใช้หนังสือ skill ไปแลกนะครับผมไอเศษหนังสือ skill คืออันไหนมันจะใช้ใบเป็นหน้าตำราแบบนี้นะครับผมในการแลกนะสำหรับแม่ค้าพเนจรถ้าจะแลกขั้นที่1เนี่ยส่วนใหญ่จะแลกขั้นที่1กันเนาะเราจำเป็นต้องใช้ หน้าตำราเวทขั้นที่1นะครับธาตุก็ตรงกับธาตุที่เพื่อนต้องการเลยนะถ้าอยากได้แลกขั้นที่2ก็ต้องเป็นขั้นที่2เอาไปแลกนะเพื่อนๆเนาะแล้วแม่ค้าพเนจรล่ะเราจะดูได้ไงว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆกดมาตรงแผนที่ตรงนี้เลยนะฮะกดไปตรงที่คำว่า World Map นะครับลองหาดูนะครับผมมันจะมีรูปไอคอนนี่ไงเห็นไหมเป็นรูปกระเป๋าตรงนี้นะครับปาเซน่านี่แล้วก็เพื่อนๆคลิกที่แม่ค้าตรงนี้นะครับกดย้ายได้เลยนะเพราะบางคนยังไม่ทราบหลายคนเลยว่ามันกดย้ายได้เลยบางคนเนี่ยไปลงที่แมปแล้วก็เดินไปหาแม่ค้าเองแต่จริงๆแล้วเราสามารถกดย้ายได้เลยนะครับผมเห็นไหมคำถามถัดไปเนี่ยจะเป็นคำถามที่ว่าถอดของออกจาก deck ยังไงนะครับผมสมมุติผมอยากทำอะไรกับไอเทมชิ้นนี้เอาไปย่อยหรือว่าเอาไปย้ายอะไรเงี้ยมันจะทำไม่ได้เพราะเนื่องจากมันติดคำว่า deck ใช่ไหมครับคำว่า deck ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้นะครับผมตัวละครนะครับแล้วก็มาคำว่า deck นะฮะเห็นทางด้านขวาไหมครับตรงนี้เลยปลดออกจากทุกคลาสตรงนี้นะครับกดทีเดียวเนี่ยมันจะปลดออกจาก deck ทุกอันแล้วก็ปลดออกจากตัวรองทุกตัวเลยนะครับผมตรงนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยไปไล่ถอดทีละ deck ทีละ deck เพราะมันมีตั้ง10 deck ใช่ไหมตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะปลดออกจากทุกคลาสเนี่ยออกจาก deck ด้วยแล้วก็ออกจากตัวละครตัวอื่นด้วยในกรณีที่เพื่อนๆใส่เป็นของสวมใส่หรือว่าประดับให้กับตัวละครตัวอื่นนะครับถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องพาหนะนะครับผมพาหนะเนี่ยถ้าถามผมว่าจำเป็นต้องอัพทุกตัวไหมจำเป็นนะครับผมแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยแนะนำให้อัพตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไปให้สุดก่อนนะครับเพราะว่าเราจะค่อนข้างดัน CP ได้เยอะพอสมควรเลยมันจะดีกว่าเราไปอัพกระจายกระจายกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมใส่ตัวนกตัวนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าพลังต่อสู้เนี่ยเราจะได้ถึง 100% เต็มเลยแต่ว่าตัวที่เราไม่ใส่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ได้นะตัวที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะได้แค่ 30% ของพลังทั้งหมดนะครับอย่างเช่น Wing Glider พลังต่อสู้อยู่ที่ 5,000 ผมก็จะได้มา 30% นะครับผมมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องอัพทุกตัวนะแต่ว่าแนะนำให้อัพไปตันก่อนนะครับสักตัวหนึ่งแล้วค่อยไปอัพตัวอื่นอีกนะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าทรัพยากรเกมนี้นะครับมีจำกัดทุกอย่างนะไอตรงไม้ขนนกนี่เหมือนกันหายากมากๆเหมือนกันนะครับแล้วที่เห็นผมย้อมสีได้เนี่ยจำเป็นต้องอัพให้เป็น6ดาวก่อนนะครับไอเทมทุกชิ้นเลยพาหนะทุกชิ้นเลยนะถ้าเป็น6ดาวแล้วเพื่อนๆจะมีฟังก์ชันย้อมสีมานะแต่ว่าถ้ายังไม่ถึง6ดาวฟังก์ชันนี้ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับผมเรื่องถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องของอัญมณีนะครับอัญมณีถอดยังไงนะครับผมตรงนี้นะเพื่อนๆกดคำว่าอัญมณีนะครับผมแล้วก็กดคำว่าสกัดนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากถอดชิ้นไหนอย่างเช่นผมอยากถอดชิ้นนี้กดได้เลยนะครับมันจะใช้ค้อนในการถอดนะเครื่องมือสกัดนะครับแล้วเครื่องมือสกัดเนี่ยหาได้จากร้านค้านะครับผมมาตรงร้านค้าทั่วไปแล้วก็มาตรงของใช้ผจญภัยนะครับตรงนี้เลยนะไอเทม5ดาวก็จะใช้ทั้งหมด5ชิ้นก็ 50,000นะครับ6ดาวใช้6ชิ้น 60,000นะเป็นไปตามดาวที่เพื่อนอัพอัญมณีนะครับผมต้องการถอดอัญมณีเนาะคำถามถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวแห่งใจนะครับผมอัพยังไงนะครับมาที่ด้านซ้ายก่อนหัวใจแรกเริ่มตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำในช่วงแรกนะครับผมให้เพื่อนอัพกระจายกันก่อนเหตุผลที่อัพให้อัพกระจายกันเนี่ยเพราะว่า monster ในเกมเนี่ยมันมีหลายธาตุที่เราต้องการฟาร์มใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงของวงกตนะวงกตวงฝันหรือทุกอย่างเลยทุก content เลยแม้กระทั่งบอสเนี่ยมันมีหลายธาตุเนาะถ้าเราอัพไปสายใดสายหนึ่งเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ครอบคลุมถึง monster ตัวอื่นไง ถ้าเราไปตี monster ตัวอื่นเนี่ยแทนที่เราจะโดนโจมตีเบาลงเราโจมตีเขาแรงขึ้นเนี่ยกลายเป็นแบบว่าไม่มีผลอะไรเลยเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องอัพหมดอยู่ดีเพราะว่ามันจะไปตันประมาณนี้นะครับผมนี่คือดาวหางเนี่ยมันจะหายากมากๆเลยนะครับผมพอตอนแรกๆเนี่ยมันจะใช้แค่ตัวหัวใจส่องแสงเนาะแต่ตอนหลังเนี่ยจะมีใช้ดาวหางด้วยมันก็เลยค่อนข้างจะจำเป็นนะครับดาวหางเนาะส่วนจิตใจแข่งขันนะครับผมจิตใจแข่งขันเนี่ยเพิ่งเปิดมาใหม่ตอนอัปเดต patch เนาะตรงนี้ผมแนะนำถ้าเปิดแล้วเนี่ยให้อัพเลือดให้เต็มก่อนนะครับรอบๆเพราะว่าจะได้ CP แล้วก็เลือดมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ไปเจาะจงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหตุผลที่ให้เจาะจงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันจะมีพวกโจมตีธาตุใช่ไหมครับผมแล้วก็กันธาตุเห็นไหมแล้วก็เลือดนี่แล้วก็ป้องกันนะครับแนะนำให้ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าตันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอัพกระจายกันเหมือนเดิมนะครับผมข้อถัดไปเนี่ยเป็นเรื่อง Emergent นะครับ Emergent เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีให้เราใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมถามว่าตัวไหนดีพี่ตัวนั้นดีไหมตัวนี้ดีไหมครับผมทุกตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแล้วมันก็สามารถ combo กันได้สำหรับบางตัวนะเพื่อนๆต้องลองอ่าน skill ดูนะครับผมว่า skill แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวซุยริวนะครับผมที่มี skill หิมะกัดนะฮะสามารถ combo กับตัวซีราโก้ได้ที่เพิ่ม damage ตอนหิมะกัดด้วยนะครับตรงนี้สามารถ combo กันได้เลยเพื่อนๆต้องมาดู skill ก่อนนะอันดับแรกนะครับผม4ดาวเนี่ยดีทุกตัวเลยนะครับผมอยู่ที่เราเลือกใช้งานนะว่าเราจะเลือกใช้งานเป็นยังไงนะแล้วก็ใน deck นะครับผมใน deck ที่เราเอาไปต่อสู้กับ monster ตอนฟาร์มเนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆต้องทำ deck แต่ละธาตุด้วยแต่ว่าปัญหาณปัจจุบันเนี่ยก็คือทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดนะครับในการอัพสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวค่อนข้างใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับในช่วงแรกเนี่ยตัวไหนที่ CP เยอะให้เราใส่ไว้ก่อนนะครับไม่ว่าเราฟาร์มตัวไหนก็เหอะนะใส่ตัว CP เยอะไว้ก่อนเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยพอทรัพยากรเราพอเราค่อยทำตัวมาเป็น deck เป็นธาตุได้นะครับผมอย่างเช่นเราตีธาตุไม้เราอาจจะทำ deck ธาตุน้ำทั้ง3ตัวเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา combo ทั้ง3ตัวเนี่ยเห็นไหมมันจะมี combo แต่ละตัวนะครับผมที่เพิ่ม damage ธาตุนั้นๆด้วยแล้วก็บางตัวก็เป็น เนี่ยลด cooldown นะครับในกรณีที่มีธาตุน้ำร่วมทางนะครับผมเห็นไหมคือมันจะ combo กันได้นะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีของเล่นด้วยนะครับเราสามารถใส่ของเล่นได้นะถ้าถามว่าของเล่นเนี่ยหามาจากไหนนะครับอันดับแรกเลยที่หาง่ายที่สุดคือร้านค้าครับผมแพ็กเกจครับพัฒนา Emergent ครับผมตรงนี้เลยนะเป็นกล่องของเล่นนะฮะ500เพชรซื้อได้5กล่องนะครับตรงนี้จะสุ่มตั้งแต่2ดาวยัน4ดาวเลยนะครับแต่สำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยที่ไม่อยากมาเปิดกล่องนี้ถามว่าหาจากข้างนอกได้ไหมได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆเข้ามาตรงที่ Emergent ผจญภัยนะครับเวลาเพื่อนๆมาสู้กับ monster นะครับผมมันก็จะ drop ของเล่นมาด้วยนะครับแต่ว่าของเล่นที่ drop เนี่ยก็จะเป็นดาวเดียวนะฮะผม การที่จะทำให้ของเล่นไปสู่4ดาวได้เนี่ยเราต้องทำการรวมนะครับผมมาดูที่ตรงนี้นะฮะแล้วกดคำว่าของเล่นนะครับนี่ตรงนี้เลยรวมนะครับจาก1ไป2ดาวจะคือ 100% นะครับผมจาก2ดาวไป3ดาวก็จะมีอัตราที่ลดลงเรื่อยๆนะครับจาก3ไป4ก็ลดลงอีกนะครับ3ไป4คิดว่าน่าจะ 50% นะครับผมของเล่นเนี่ยผมแนะนำให้อัพถึง4ดาวทุกคนนะครับเพราะอะไรเพราะของเล่นเนี่ยเป็นตัวที่ดัน CP ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆนะ794เห็นไหมถ้าเกิดว่าเทียบกับของ3ดาวแค่300กว่ามันต่างกันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมก็เลยแนะนำให้ใช้4ดาวทุกตัวไปเลยนะถ้าเป็นไปได้นะครับคำถามถัดไปเนี่ยจะเป็นคำถามที่ว่าเขตแดนมิตินะครับผมหรือว่าพวกมังกรเขียวหรือว่าดันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยสามารถดองตั๋วได้ไหมนะครับต้องตอบว่าได้ครับผมแต่ว่าจะจำกัดแค่7ใบเท่านั้นนะครับถ้าเลยวันที่7เป็นต้นไปเลย7ใบเป็นต้นไปนะมันจะไม่ขึ้น8ใบนะตรงนี้จะเป็น limit ของการดองตั๋วนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากลงชั้นสูงๆใช่ไหมไม่อยากลงชั้นแรกๆเพราะว่าของ drop เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหมครับของทุกๆอย่างเลยยิ่งเราลงชั้นสูงเนี่ยก็จะยิ่งแบบว่ามีของที่แรงมากยิ่งขึ้นนะครับจำนวนลูกแก้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะตรงนี้ก็สามารถดองได้นะครับได้แค่7ใบนะเช่นเดียวกับ World Boss เลยนะครับผม World Boss เนี่ยจะเป็น dungeon 50 คนเนาะตรงนี้ก็จะดองตั๋วได้แค่7ใบเหมือนกันนะครับไม่สามารถดองเกิน7ใบได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคำถามสำหรับผู้เล่นใหม่นะใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าใน stream ช่วงประมาณเที่ยงนะครับผมไว้เจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ